สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะครับวันนี้อยู่กับรุ่นประหยัดของ vivo และนี่คือ vivo Y สามหนึ่ง และนี่คือหน้าตาของ vivo Y สามหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ได้ข่าวมาว่าราคาคร่าวๆเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน แต่นดุไม่รู้ราคาจริงๆนะว่ามันจะจบที่เท่าไหร่นะคะ แต่น่าจะประมาณนี้นั่นเองนะคะสำหรับ vivo Y สามหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยก็พัฒนาขึ้นจากซีรีส์ Y ตัวเก่าอยู่ ที่เห็นชัดเลยก็คงเป็นเรื่องของ ยู เอส บี Type C นะคะที่เปลี่ยนมาใช้เรียบร้อยแล้วตามที่เราคาดการไว้ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยใครที่ไม่ใช้ ยู เอส บี Type C เนี่ยจะถือว่าไม่ได้แล้วนะคะถือว่าให้อภัยไม่ได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับหน้าจอ Halo Full View Display ก็คือแบบติ่งหยดน้ำซึ่งนดุก็ไม่รู้กันว่าหลังๆเนี่ยหลายๆแบรนด์เปลี่ยนมาใช้แบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ตัวนี้มาพร้อมกับ Funtouch โอ เอส เหมือนเดิมนะ ว่าแต่ว่าเขาอยู่เวอร์ชันอะไรนะ เรามาดูกันดีกว่านะสำหรับ vivo Y สามหนึ่ง ตัวนี้มาพร้อมกับ Funtouch OS เวอร์ชันสิบเอ็ด แล้วนะคะ แต่ว่ายังอยู่บนพื้นฐานของ Android แล้วก็ได้ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ด้วย ว้าวนะ ได้ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ vivo Series Y รุ่นใหม่เนี่ยก็คงจะเห็นถึงสิ่งที่น่าซื้อแล้วก็คืออย่างแรกเลยก็คือในตัวของเวอร์ชัน โอ เอส ของ Android เนี่ยก็คือเวอร์ชันสิบเอ็ด นะคะแล้วก็ตัว Funtouch โอ เอส เองก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วย ซึ่ง Funtouch โอ เอส เวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีหน้าตาค่อนข้างคล้ายกับ Pure Android พอสมควรเหมือนกัน หลายๆคนก็อาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง อันนี้เนี่ยมันก็ต้องบอกว่านานาจิตตังนะคะ ตัวนี้มีธีมมืดให้กับเราเนี่ยสามารถใช้งานกันได้นะคะ ปัดข้างล่างขึ้นมานั้นก็จะเป็นแอป Drawer ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ vivo เนี่ยยังคงใส่เอกลักษณ์เด่นๆ เอาไว้มากมายนะคะของ Funtouch โอ เอส เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในตัวของการใช้ สาม นิ้วนะคะลากขึ้นเพื่อที่จะแบ่งโหมดหน้าจอแยกนะคะ อย่างเช่นเราอยู่ในเบราว์เซอร์ปุ๊บ เราอยากจะแบ่งหน้าจอเราดัน สาม นิ้วขึ้นไปนะคะ แล้วเราก็เปิดอาจจะเป็นแกลเลอรี่หรืออะไรก็ตามแต่เอาแกลเลอรี่ไม่ได้ ต้องอยู่ที่ว่าจะใช้แอปอะไรด้วยนะคะเป็นเครื่องคิดเลขน่าจะได้เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นข้อความโอเคนะคะ ก็จะเห็นว่า Funtouch โอ เอส เวอร์ชันใหม่มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ดังนั้นผู้ใช้ปลอดภัยขึ้นอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังจะสนใจตัวนี้ จุดขายของซีรีส์ใหม่ตัวนี้นะคะ สเปคของเขาเนี่ยเริ่มต้นจาก CPU นั้นเป็น Snapdragon หกหกสอง นะคะ นี่คือ CPU หน้าจอเนี่ยเป็น Full เอช ดี นะคะ แบบ Halo Full View Display นั่นเอง ตัวหน่วยความจำภายในนะผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ แล้วก็ RAM เนี่ยจะอยู่ที่ แปด กิกนั่นเอง แล้วก็มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะคะ การออกแบบด้านหลังเนี่ยเราเรียกเขาว่า Dazzling ทรี ดี Color คุณผู้ชมก็คือออกแบบเหมือน สาม มิติ กล้องหลัง สาม ตัวนะคุณผู้ชมความละเอียดหลักเนี่ยคือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะ กล้องตัวที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า Bokeh Camera เอาไว้เบลอฉากหลังให้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็กล้องตัวที่สามเนี่ยเขาเรียกว่า Super Macro Camera นั่นเองนะคะ ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นความละเอียดของกล้องหลัง และก็มาพร้อมกับโหมดที่เขาภาคภูมิใจในซีรีส์ Y นะคะก็คือ Super Night Mode นะคะตัวนี้ใช้อัลกอริทึมในการประมวลถ่ายภาพแบบหลายเฟรม ลด noise นะคะแล้วก็เพิ่มแสงให้สวยงามนั่นเอง ในตัวกล้องเนี่ยดูเหมือนจะพัฒนาขึ้นมาไม่น้อยเลยเหมือนกันขออนุญาตเข้ากล้องเป็นอย่างแรกเลย เพราะรู้สึกว่าเหมือนจะเน้นมาจะๆเลยนะคะ เริ่มต้นจาก bokeh ค่ะ แล้วก็ Super Macro สามารถกดจากตรงนี้ได้นะคะ ในโหมดของวิดีโอ ในวิดีโอนะคะผู้ชมรอบนี้เนี่ย vivo เขาใส่ตัวของ EIS มานะคะ ช่วยในการกันสั่นด้วย ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องทดสอบก่อน คือจะมีวิดีโอกันสั่นนะคะ แล้วก็มีโหมดกลางคืนนะคะมาแล้วนะ มีโหมดภาพคนภาพถ่ายวิดีโอนะคะโหมดเพิ่มเติมก็จะมี Panorama Live Photo เอ ไอ สี่สิบแปด ล้าน ถ้าเกิดว่าอยากจะเปิด สี่สิบแปด ล้านต้องมาเปิดเองนะคะ แล้วก็มี Slow Motion Time Lapse โหมด Professional ด้วย Professional โอ้ ดูปรับได้ เยอะขึ้นหรือเปล่านะ เหมือนจะมีพวก Speed Shutter White Balance นะคะโฟกัส ไอ เอส โอ แล้วก็ อี วี ต่างๆนะคะตรงนี้ แล้วก็มีโหมดน้ำทะเลให้ดูว่าเราเนี่ยเขาเรียกว่าเอียงไหมถ่ายรูปเอียงหรือเปล่านะคะ หรือจะมีอะไรอีกมาดูกันบ้าง วิดีโอนั้นก็ได้ระดับ Full เอช ดี ธรรมดานะคะ เพราะว่า CPU รุ่นนี้เนี่ยเป็น Snapdragon หกหกสอง ดังนั้นมันก็จะอยู่ประมาณนี้ มาดูกล้องหน้ากันบ้างนะคะ กล้องหน้ากล้องหน้าตัวนี้นะคุณผู้ชมจะมีความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองนะคะ ใส่โหมดกลางคืนได้ไหมกล้องหน้าไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นกล้องหน้านะคะ มีโหมด bokeh นะคะ มีภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอเนี่ยอัดได้ในระดับ Full เอช ดี เหมือนกันนะคะ แล้วก็โหมดเพิ่มเติมของกล้องหน้าไม่มีแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวสเปคกล้องของเขานั่นเองนะคะ ก็คือที่เราเห็นเลยก็คือมี EIS ช่วยในการกันสั่นวิดีโอ มีโหมดกลางคืนนะคะที่เพิ่มขึ้นมา คราวนี้มาดูตัวสเปคอื่นนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่เนี่ยใหญ่โตมโหฬารถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีน้ำหนักแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมเท่านั้น แม้ว่าแบตเตอรี่จะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ก็เป็นครั้งแรกของ vivo เช่นกันนะคะ ที่รองรับชาร์จเร็วในซีรีส์ Y แล้วเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะคะ แล้วก็ Full เอช ดี แล้วหน้าจอ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลดูน่าสนใจเลยทีเดียว กล้องถ่ายภาพเนี่ย ก็ดูจะใส่ฟีเจอร์ที่ใช้งานได้แล้วก็น่าสนใจมาหลากหลายอย่างเหมือนกันสำหรับแรกเนี่ยก็บอกเลยว่ามันก็ดูเป็นซีรีส์ Y ที่พัฒนาขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ตัวจอภาพต่างๆเนี่ยก็สวยงาม สวยงามดีนะคะ คมดีคือ vivo นี่คือแบบเป็นเป็นแบรนด์ที่ทำจอค่อนข้างใสเคลียร์มาก แล้วก็นดุดเองเนี่ยก็ใช้ vivo อยู่สองตัว อย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือ วี ยี่สิบ Pro กับ เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro ห้าจี สองตัวเนี้ยเป็นตัวที่นดุดใช้อยู่เป็นหลักอยู่แล้ว ดังนั้นต้องบอกก่อนว่าปีนี้ vivo เนี่ยก็น่าจะทำตัวเองให้ดูน่าสนใจมากขึ้นได้ในซีรีส์ Y ปกติซีรีส์ Y ของ vivo จะขายดีมาก คนต้องการแบตเยอะจอใหญ่ แต่ตอนนี้เนี่ยจอ รู้สึกว่าเหมือนมันจะตัวจอตัวนี้ หกจุดห้าแปด นิ้วก็โอเคนะคะ จอไม่ได้เล็กเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าสัดส่วนมันจะค่อนข้างยืดไปข้างบนนิดนึง ถ้าเทียบกับตัวเก่า อันนี้ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า แต่ว่าก็ยังอยู่ในค่อนข้างจอใหญ่อยู่ แบตเตอรี่เยอะ มีชาร์จเร็ว มี Type C แล้วนะคะ มีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า ให้กับเรา ได้ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ด้วย โอ้โห ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะ ยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันเลย อีกหนึ่งสิ่งก่อนจะไปจากกันคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นจุดขายของเขา เราเรียกสิ่งนี้ว่า เขาเรียกว่า Super Audio คุณผู้ชมก็คือการเพิ่ม ระดับเสียงนะคะ ให้มีความดังที่มากขึ้นนั่นเอง นี่เลยคุณผู้ชม ซึ่ง Super Audio เนี่ยดูเหมือนว่าจะคล้ายๆกับว่าเป็น เอ ไอ นะคะในการช่วยปรับเสียงให้เหมาะสม คล้ายๆซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยในการฟังเพลง ดูหนัง หรือว่าเล่นเกมเองก็ตามแต่ตรงจุดนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะเป็นการใช้คู่กับหูฟังนะคะนดุดลองเสียบหูฟังของ vivo เนี่ยเข้าไปนะคะก็จะเห็นว่าตัวเราเนี่ยสามารถใช้โหมด Super Audio ได้นะคะภาพยนตร์เกมหรือว่าเพลงเองก็ตามแต่อันนี้ถือเป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่แน่ๆเลยนะคะของทาง vivo ที่ใส่เข้ามาในเครื่องนี้ด้วย อันนี้เป็นสุดท้ายแล้วจริงๆคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่า Ultra Game Mode นะคะสำหรับ Ultra Game Mode เนี่ยก็คือว่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของทาง vivo เลยที่พัฒนาขึ้นมามีโหมดพวก e-sport ต่างๆนะคะให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วเขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยทางหน้า vivo เนี่ยได้ใส่มาเพื่อให้การปรับฉากการเล่นเกมต่างๆเนี่ยดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองยังไงเดี๋ยวเรามารอดูตอนรีวิวอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ vivo รุ่น วาย สามสิบเอ็ด รุ่นนี้นะคะโดยเบื้องต้นเนี่ยถือว่าพัฒนาขึ้นมาหลากหลายอย่างเหมือนกันนะเราก็ได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วทั้ง Type C ตัวกล้องนะคะ อี เอส กันสั่นโหมดกลางคืนแล้วก็กล้องความละเอียดสูง สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็มีตัว Super Audio ขึ้นมาก็ราคาประมาณเลขเจ็ดนะคะประมาณ เจ็ดพัน ยังไงก็เป็นราคาที่หลุดๆกันมาในโลกอินเทอร์เน็ตเรามารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะตอนเปิดตัวว่าราคาเขาจะราคาเท่าไหร่สำหรับวันนี้รายการของเราต้องลำลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ StepGeek ด้วยเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีจ้า